เก่งกาจคุยโชว์โฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้าเล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตาพิการขึ้นมาทรมานชีวิต
มัน สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้ครับสัปดาห์นี้นะครับนะฮะเราจะเสนอ ปรัชญาชีวิตครับ มนุษย์เนี่ยมีความเหมือนกันและก็แตกต่างกันอยู่3ประเภทครับ 1. ความยากจน 2. ความร่ำรวย 3. คนมีอำนาจวาสนาครองเมืองแต่ที่เหมือนกันนะครับคือความทุกข์ครับ การไม่หลุดพ้นจากการเจ็บป่วยครับ และก็ความตายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาครับ พระพุทธเจ้าได้เทศพรรษาแรกครับให้พระเจ้าพิมพิสารฟังนะฮะ คือเรื่องอโรคยา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โรคภัยไข้เจ็บเกิดจากจิตครับ และกายที่ตกอยู่ วังวน ของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและก็โอชาคืออาหารกินผิดฤดูผิดธาตุเจ้าเรือน เพราะจิตมีกิเลสครอบงำครับติดในรสชาติ กินอาหารมากเกินไป สะสมส่วนเกินในร่างกายจนอ้วนท้วนอุ้ยอ้าย การกินอาหารจึงควรกินให้พอเหมาะ สมกับเหตุสมกับธาตุเจ้าเรือน และก็ฤดูกาล วันนี้ขอเสนอเมนู แกงไก่ใส่มะเขือเอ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 ือตามผมไปในครัวเลยครับตอนนี้ก็มีเครื่องเยอะแยะนะครับนะฮะแต่ก่อนอื่นผมบอกแล้วเสมอจำไว้เลยว่าน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ครับตราฉลากทองนะครับเอามาล้างไก่ล้างผักเพื่อความสะอาดนะฮะไม่ให้มีสารเคมีหรืออะไรเข้ามาเจือปนนะครับครับวิธีการปรุงก็คงจะธรรมดาทั่วๆไปแล้วครับนะฮะไม่มีเทคนิคเคล็ดลับอะไรเพียงแต่ว่า ให้ถูกขั้นตอนนะครับเมื่อไฟเราเปิดแล้วเราก็ ใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวหน่อยใช้ไฟกลางๆนะครับอย่าแรงมากถ้าแรงมากแล้วกะทิมันจะแตกเราก็จะใส่ พริกแกงลงไป เนี่ยไฟกำลังดีนะฮะก็เราก็เคี่ยวไปเอาละพอมันได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่เนื้อไก่ กับตีนไก่ลงไป อ้าวให้สุกนะฮะใส่ไปเลย ครับตอนนี้เราก็จะปิดฝาหน่อยครับเพื่อให้มันสุกเร็วขึ้นนะครับนะฮะ ก็ใช้เวลาเนี่ยประมาณ 5-10 นาทีพอนะครับไม่ต้องมากนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลา5 นาทีแล้ว โอ้กำลังดีเลย เราก็จะทำการปรุงรสแล้วครับเอาน้ำตาลก่อนน้ำตาลปี๊บนี่แหละ เอาละตอนนี้นี่แล้วครับขาดไม่ได้นี่น้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับเอาสัก2 ช้อน นี่ครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับเอาแค่ช้อนเดียวก็พอ พอดูมันได้ที่ดีแล้วนะครับเอาละ ใส่หางกะทิได้เลย ใส่หมดเลยครับหางกะทิ พอหลังใส่เลยแล้วอย่าไปคลึงอะไรมากเดี๋ยวมันจะแตกลุยนะฮะเอาละใส่นี่เลยครับเลือด แต่นี้ก็จะเป็นหน้าที่มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นเนี่ย เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือพวง ปิดฝาอีกสัก5 นาที พอมันเดือดดีแล้วครับเราก็จะใส่พริกนะฮะแล้วก็ โหระพาแต่งกลิ่นแต่งรสนะครับนะครับตอนนี้เดือดแล้วครับได้ที่ครับเราก็ ทำการเปิดฝาแล้วครับโอ้โห อันนี้ก็ใส่เลยครับพริกหยวกนะฮะใส่ไปเลย ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะฮะ ก็ใบมะกรูดครับนะเนี่ยสีสันมีหมดเลยทีนี้นะฮะ เอาละครับเราคนได้ที่แล้วครับเดี๋ยวจะ ปิดไฟแล้วครับแล้วก็ใส่โหระพา ใส่ใบโหระพา ไปอ่านว่าเสร็จพิธี จากนั้นเราก็จะทำการชิมแล้วครับนะฮะ รสชาติเป็นยังไง โอ้โห ล้ำลอยแซ่บจริงๆครับ รายการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวสนับสนุนครับ ฉะนั้นท่านดูแล้วถูกอกถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะครับสวัสดีครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี